การกระทำสิ่งใดของพวกเฮา บ่ว่าสิเป็นทาน ทานอาหาร ข้าวหยังก็แล้วแต่เถอะ ก็เพื่อพระนิพพานอย่างเดียว ศีลก็เพื่อพระนิพพาน เนกขัมมะก็เพื่อนิพพาน ปัญญาก็เพื่อพระนิพพาน วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา ก็เพื่อนิพพานทั้งเบิดเลย พวกเฮาบ่ได้ปรารถนาเพื่อสิเป็นนั่นเป็นนี่จักเม็ดเด้ เนาะ แม่นบ่ มีแต่ดับอย่างเดียวเด้นี่ ดับทุกข์ ดับกิเลส ดับตัณหา ดับความอยาก ที่เฮ็ดมาทั้งเบิด บ่ได้ว่าสาธุเด้อ ขอบุญนี้ได้ไปเกิดเป็นเทวดา เป็นพระอินทร์ เป็นพญานาค เป็นนั่นเป็นนี่ บ่ได้ว่าเด้ นั่นแหละ มันก็ทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างเฮาเฮ็ดเพื่อการดับทุกข์ คือบ่เกิดอีก ส่วนสิถึงหรือบ่ถึงน่ะก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่พยายามที่จะดับตัณหา <coughs> หลายๆ คน หลายๆ อาจารย์ ที่เห็นเว้ามา บาง พวกบ้าหลักการ พวกบ้าหลักการนั่น บ้าความถูกต้องจั่งซี้ มันไปบ่ถึงไหนดอก อันพวกจั่งซั้น เพราะถ้าบ่วางหลักการและอาจารย์กู และพวกนี้สิสร้างนรกขึ้นมาในอันจิตสำนึกของเจ้าของเอง พวกบ้าหลักการนั่น พวกคอยถ้าตำหนิว่าสิ่งนั้นบ่ถูก สิ่งนี้เป็นจั่งซั้น สิ่งนี้เป็นจั่งซี้ นั่นแหละจั่งว่ามันสร้างนรกขึ้นมาในหัวใจเจ้าของเอง หลักการและอาจารย์กู พวกเฮาถิ่มให้เบิด เฮาใช้ประสบการณ์ ที่ว่าเฮาบ่รู้บ่หลักการ <coughs> นั่นแหละ ทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดนี่ บ่ว่าสิเป็นทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา ที่สุดแล้วคือเฮาวางความคิดทั้งเบิดเลย บ่มีความผิด บ่มีความถูก ดับความคิด ถ้าผู้ใดบ่อาจสามารถหยุดความคิดได้ มันก็เกิดต่อไป ยังคิดถึงหลักการนั้นหลักการนี้ อันนั้น อันนั้นผิด อันนี้ถูก อันนั้นเป็นไปแบบนั้น ไม่ได้กล่าวคำนั้น ไม่ได้กล่าวคำนี้ หลายๆ อย่างที่ยินได้ฟังเขาว่ามาเนาะ ล้วนแล้วตั้งแต่สร้างนรกขึ้นในหัวใจของเจ้าของเองเด้ พวกหลักการ พวกบ้าความถูกต้อง พวกอาจารย์กูว่าเนี่ย <laughs> พวกหลักการอาจารย์กูเป็นจั่งซั้น <coughs> ถิ่มบ่ได้ นั่นพวกเฮาถิ่มเบิดทุกอย่าง บ่ให้มีความคิดหยังจักอย่าง เนี่ย สิ่งที่เฮาสิจดจ่ออยู่ตลอด สิ่งใดที่เกิดขึ้นในห้วงแห่งความคิด ให้รู้ทันมัน อันใด ความคิดอันใดที่เป็นไปด้วยเกิดอารมณ์ ให้ละทันทีเลย คำว่าอารมณ์นั่นแหละเป็นปัจจัยของภพละอันนั้น เกิดภพเกิดชาติขึ้นก็เพราะว่าความคิดทั้งหลายปรุงแต่งในความอยากได้ ในราคะ ในโทสะ ในโมหะนั่นแหละ มันก็เกิดอารมณ์ในความพอใจและบ่พอใจสองอย่าง ถ้าเฮารู้เท่าทันนี่ ดับมันเลย หยุด คำว่าหยุดมันก็หยุดแล้วล่ะ คำเว้าซื่อๆ ดอก อันว่า ดับมันเลย หยุดมันเลย ที่จริงแล้วในห้วงสำนึกนี่ ในห้วงสำนึกแค่รู้ว่ามันคิดปุ๊บ มันก็หยุดของมันแล้ว บ่หาตั้งแต่ว่าหยุดดอก จั่งว่าทุกอย่างเลย ทานก็เป็นการดับทุกข์ ทานแล้วเฮาบ่ปรารถนาขอหยังอีก บ่ไปทำบุญแลกของ ศีลก็คือกัน <coughs> เฮาก็ตั้งเอาไว้ สมมุติว่าเฮาบ่อาจสามารถที่สิรักษาได้ตลอดมื้อตลอดเว็นได้ ตลอดปีตลอดชาติได้จั่งซี้ ก็ขอให้รักษาเป็นช่วงเป็นบางเวลาก็ยังดีกว่าบ่รักษา ก็คือเวลานอนนี่แหละ เฮาถือเอาเวลานอน มันบ่ไปเฮ็ดหยังแล้ว มันก็มีความสบายใจในศีลห้า มันก็ดับในศีลห้าแล้วล่ะ มันก็บ่มีทุกข์ บ่มีกังวล บ่มีหยังมาอีกแล้ว คือตั้งจิตเจตนาสมาทานด้วยตนเองขึ้นมา <coughs> บ่ฆ่าสัตว์นี่ก็สิไปกังวลอีหยังกับสัตว์อื่นสิมารังแกทำลายเฮาได้ เพราะว่าเฮาบ่ไปฆ่า บ่ไปลัก บ่ไปประพฤติผิด บ่ไปโกหก บ่ไปหาดื่มสุราเมรัย เนี่ย นั่นแหละก็เป็นผู้พ้นจากเวรทั้งห้านั่นเอง พ้นจากเวรภัยทั้งห้าก็คือศีลห้านั่นแหละ เฮาก็เฮ็ดเพื่อดับทุกข์ เพื่อพระนิพพาน คิดอีหยังไปทางใดก็แล้วแต่ สรุปลงว่า ตายยามใดกูไปนิพพานยามนั้น ตายเดี๋ยวนี้ ขณะนี้ ไปเดี๋ยวนี้ ทานก็เพื่อการดับทุกข์ ศีลก็เพื่อการดับทุกข์ เนกขัมมะ นี่พวกเฮามาอบรมกันอยู่เดี๋ยวนี้ เอิ้นว่าเนกขัมมะ เป็นผู้เอาใจออกจากกาม และเอิ้นว่าเนกขัมมะ ก็เพื่อพระนิพพานคือกัน ปัญญาความรอบรู้ รอบรู้เบิดมันทุกอย่างนี่แหละ ก็เพื่อสิถิ่มความรอบรู้นั่นแหละ ถิ่มความรู้เบิดทุกอย่าง บ่ต้องมีความรู้หยังจักอย่างละ ดับความคิดจักกะละ บ่ต้องรู้ ดับความคิดแล้วบ่ต้องรู้หยัง <coughs> มันจั่งสิมีอยู่ในหั่นแหละ อิหยังอิหยังก็ดี <coughs> ถิ่มให้เบิด หลักการความถูกต้อง อิหยังก็แล้วแต่ ในขณะนี้รู้ให้มันทัน พอถ้าทันแล้วหยุดมัน ถิ่มเบิดฮอดผู้รู้พุ้นละ แม้แต่ความรู้ที่เฮารู้ เฮายังบ่ยึดแหม พระนิพพานคือหยัง <laughs> พระนิพพานคือบ่กังวลในเรื่องใดทั้งสิ้น มันเป็นชื่อของความดับ ดับหยัง ดับความคิดในการปรุงแต่งแสวงหาอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น <coughs> ถ้ามันดับความคิดตัวนี้ได้แล้ว หยุดความคิดตัวนี้ได้แล้ว มันก็เป็นของมันเองนะ ภาษาซื่อมันดอกอันนั้น และความเพียรอิหยังก็ตาม เพียรพยายามที่สิประหัตประหารไอ้ความอยากของเจ้าของเองออก ขันติก็ขันติเพื่อหยัง ก็เพื่อสิพยายามบ่ให้กิเลสเกิดนั่นแหละ ขันติก็เลย สัจจะ ความจริง จริงโลก จริงธรรม จริงหยังก็แล้วแต่ ถิ่มให้เบิด เมตตาก็เมตตาเป็นไปเพื่อเจโตวิมุตติคือเก่านั่นแหละ <coughs> ก็เพื่อความหลุดพ้นของจิตคือเก่า แต่เมตตาก็เลย จนถึงอุเบกขา ก็อุเบกขาเจโตวิมุตติคือเก่านั่นล่ะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาก็เจโตวิมุตติมันเบิดนี่ล่ะเฮา บ่มีจักคำเด้ที่บอกว่าให้ทุกคนไปปรารถนาเป็นนั่นเป็นนี่ หรือไปให้พบพระศรีอานในอนาคตกาล หรือให้ไปเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหมจั่งซี้ก็บ่ให้ว่า หยุดมันเดี๋ยวนี้ขณะนี้โลด <coughs> หยุดเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง หยุดความคิดนั่นแหละ หยุดดับให้มันทัน นั่นแหละ <coughs> พวกเฮาให้สำนึกอยู่ตลอดว่าความเกิดเป็นทุกข์ เกิดเป็นหยังก็ซ่างทุกข์เบิด มีหยังบ่มีหยังก็ซ่างก็ทุกข์คือเก่ามันนั่นแหละ <coughs> ส่วนหลักการเฮาก็ฟังอยู่เรื่อยดอก ถิ่มให้เบิด ยิ่งเวลานอนนี่ ยิ่งน่าสิพิจารณาให้มันเห็น เห็นหยัง เห็นทุกข์ เห็นสาเหตุทุกข์ของเจ้าของ เห็นแนวทางดับทุกข์ของเจ้าของเอง แล้วก็ทุกข์ให้มันดับไปในขณะที่นอนให้มันได้ พิจารณาลงเบิดทุกอันทุกอย่าง แล้วก็ตายจะได้ไปนิพพานยามนั้นโลด บ่ต้องกลับมาเกิดอีก บ่ต้องไปปรารถนาเป็นใดทั้งสิ้น แม้กระทั่งพระอรหันต์ก็บ่ต้องเป็นดอก มันยาก ถ้าเป็นแล้วมันยากเนาะ มันยากเลยยายคำใด ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเนาะ บ่ต้องเป็นหยัง เฮ็ดซึ้งหลึงอยู่โลด ซึ้งหลึง <laughs> บ่ได้สอนให้ทุกคนไปเป็นเทวดาอินทร์พรหมเด้นี่ บ่ได้ว่าไปแค่สวรรค์เด้ มีแต่ถ้าดับความคิดอย่างเดียว หยุดความคิดอย่างเดียว ถ้ารู้เท่าทันเขา รู้เท่าทันเขา มันก็ดับเองหรอกนา <coughs> นั่นแหละ แม้กระทั่งบทที่พวกเฮาพึงระลึกนึกถึง คือเอิ้นว่าสวดมนต์นั่นเอง เฮาก็หาสวดเอาแต่บทที่มีแต่เฮ็ดให้ดับทุกข์โลด อันอื่นๆ สิเป็นไปเพื่อนั่นเพื่อนี่ เฮาก็บ่ค่อยใส่ใจ เป็นไปเพื่อหยังก็ซ่างละ ถ้าเป็นแล้วก็ทุกข์เบิดนั่นแหละ บ่ต้องเป็นหยังจักอย่างดีที่สุด รู้เท่าทันความคิดปรุงแต่งให้มันทัน ถ้ามันกำลังสิคิดเนี่ย ถ้ารู้ว่ามันสิเกิดอารมณ์นั่น ถ้ารู้ว่าแล้วมันก็หยุดเองของมันดอกนา ปึ๊บ โลดดอก มันหยุดเองดอกนา อันนี้มันเป็นแค่คำเว้า เป็นแค่ให้แนวคิดซื่อๆ <coughs> นั่นแหละ เป็นจั่งซั้น ทุกๆ อย่างเฮาจะเพ้อเจ้อเพ้อฝันไปข้างหน้า บ่ต้องไปอยากเป็นอิหยังดอก ดับอยู่ในปัจจุบันทันที ดับอยู่ในปัจจุบันทุกขณะโลด ว่าต้องคิดไป <coughs> ความคิดอันใดที่บ่ก่อเกิดเป็นอารมณ์ ความคิดอันนั้นก็แค่ว่าเป็นผู้รู้ในความคิดซื่อๆ นั่นแหละ บ่มีผลหยังอันนั้น เป็นธรรมดา แต่ความคิดอันใดก่อเกิดอารมณ์ ความคิดอันนั้นพาเกิด เป็นปัจจัยบังเกิดภพแล้วนะ แยกให้มันเป็นเด้อ ความคิดอันใดที่เฮ็ดให้เกิดอารมณ์ ความคิดอันนั้นเป็นไปเพื่อความเกิด คือภพได้เกิดขึ้นแล้ว ความคิดอันใดเป็นความคิดที่บางทีมันบ่ได้ตั้งใจคิด มันผุดขึ้นมาเลย แต่ว่าเฮารู้ของมัน รู้ในสิ่งที่คิดอันนั้นแล้วปุ๊บ แต่ว่าบ่เป็นอารมณ์ ความคิดนั้นอาจจะเป็นอปทานก็ได้ ความคิดนั้นเป็นอปทาน แค่รู้ในสิ่งที่ผ่านมา แต่ว่าบ่ยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เข้าใจบ่ล่ะ ไปพอเมือ